สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการสำหรับรายการสิงห์ SAT MBK Championship แล้ววันนี้เรามาเจอน้องนักกอล์ฟอีกท่านหนึ่งที่ ทำสกอร์สดๆร้อนๆเป็นผู้นำในแมตช์สิงห์แหลมฉบังนะครับ เรามาเจอน้องเขาเลยดีกว่า น้อง Top Gun ณัฐพัฒน์แก้วพิบูลสวัสดีครับ Top Gun
สวัสดีครับสวัสดีพี่นุ้ยสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างได้แชมป์มาสดๆร้อนๆเลย
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นแมตช์ที่ผม ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น แต่ว่าเล่นให้มีความสุขมากขึ้น
ครับผม
ทุกอย่างมันก็ออกมาดีครับ ดีใจมากๆครับ
ครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณครับ
สำหรับรายการนี้เราตั้งเป้าหมายหรือวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ก็เล่นก็เหมือนเดิมครับ mindset ผมเล่นให้สนุกครับ แล้วก็เรื่อยๆช้าๆ ไม่ต้องรีบพาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เบอร์ดี้ก็มาครับ
ครับ
ไม่เสียอย่างเดียวครับ
ดีมากเลยครับแล้ว แบบนี้พี่ก็อยากให้ Top Gun ฝากให้กำลังใจเพื่อนๆนักกอล์ฟด้วยกันในรายการนี้หน่อยครับผม
ได้ครับ ก็อย่างแรกก็ฝากถึงคนดูนะครับ ใครว่างๆก็มาดูได้ครับ สิงห์ ZMBK ที่ลำลูกกานะครับ ผมมาเชียร์ได้มาเชียร์พวกเราได้นะครับ ผมก็ เป็นกำลังใจให้นักกอล์ฟทุกคนครับ สู้ๆ
ครับก็วันนี้ขอบคุณน้องท็อปกันมากนะครับแล้วก็เรามาดูกันว่า
ขอบคุณครับ
Top Gun เขาจะ Top Gun สมชื่อไหมเหมือนกับสิงห์แหลมฉบังหรือเปล่าเรามาเจอกันครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ